เฮ้ย ยังอยู่เว้ย ยังอยู่ ยังอยู่ ออมแนวตักออมแนวตัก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 
คือบ่อยหลาย ไหนเนี่ย
เอาด้ามมันออกหมุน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 เอาด้ามมันออก หมุนหมุนหมุนนี่
ไม่ออก
แนวตักแนวตักโอ้ โอ้โอ้ โอ้
ค้อนใหม่เลยเนาะ
บ้า โอ้ โอ้ โอ้พี่ไส้ครับพ่อพี่ไส้ โอ้ ไอ้มันขึ้นมาสักก่อน โอ้ โอ้ เอาลงเอากระตองลงนี่นะบอกกระตองลงนี่นะ โอ้ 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 โอ้
โอ้ไม่สุดอีกว่ะ
เอากระซองลงเงี้ยเอากระตองลงเงี้ย เอาขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้น แป๊ว แป๊วก็ต้องแง่นี่แป๊วก็ต้องแง่นี่มันสั่นโพด ไปดึงมาเลย แต่มันมีขยะมันมีขยะมีขยะอยู่นะฮะน่ะ โอ้ เออเที่ยวออกเที่ยวออก โอ้ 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 บอกแล้วหลุดเที่ยวแรกมาอีกโอ้ มาเลยมาเลย มาเลย โอ้เอา บนเห็นครับเห็นแล้วเห็นแล้วโอ้นวลจันทร์หรือเปล่านี่ นวลจันทร์นวลจันทร์ โอ้ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพูดถึงพูดถึงพูดถึง เอาเบอร์รอ
โอ้ย
เอาเขาเอาเขาโอ้ย โอ้ได้แล้วครับได้แล้ว หลังจากลุ้นหลังจากลุ้นสุดๆเดือด โอ้ สุดครับสุดๆ